สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้ก็มาอยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์กับครูนุ่มเหมือนเดิมนะคะ ในชั่วโมงนี้ก็ยังอยู่ใน หน่วยที่สี่เหมือนเดิมนะคะ ปรากฏการณ์ของโลกและภัยธรรมชาตินะคะ ในชั่วโมงนี้ก็จะเป็น แบบฝึกหัดท้ายบท นะคะ เรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจก ก็คือจะต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ชั่วโมงที่แล้วครูก็พูดถึง กิจกรรมเนาะ กิจกรรมในชีวิตประจำวันที่ทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจก นะคะ มีกิจกรรมทั้งหมดเจ็ดกิจกรรม แล้วก็แต่ละกิจกรรมก็จะมีการเกิดแก๊สนะคะ ที่แตกต่างกันออกไป บางกิจกรรมก็ไม่ทำให้เกิดแก๊สนะคะ ในชั่วโมงนี้ เราก็จะมาต่อใน ชั่วโมงที่แล้วนะคะ แต่วันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ จะพูดถึงประโยชน์ของภาวะเรือนกระจกนะคะ ประโยชน์ของภาวะเรือนกระจกก็คือเป็นปรากฏการณ์เรือนกระจกในธรรมชาตินะคะ มีประโยชน์ทำให้อุณหภูมิของอากาศบนโลกเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต นะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของภาวะเรือนกระจก นะคะ ทำให้อุณหภูมิของอากาศบนโลกเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆได้นะคะ แต่ถ้า ปริมาณแก๊สเรือนกระจกเพิ่มมากขึ้น นะคะ ถ้ามันมีแก๊สเพิ่มมากขึ้น เราทำกิจกรรม เพิ่มมากขึ้น มันก็ทำให้ปริมาณของแก๊สเพิ่มมากขึ้น นะคะ ปริมาณของแก๊สเรือนกระจกเพิ่มมากขึ้น มันก็จะส่งผลให้อุณหภูมิของอากาศบนโลกสูงขึ้น คำว่า อุณหภูมิสูงขึ้นก็คือร้อน ก็คือทำให้อุณหภูมิของอากาศบนโลกร้อนขึ้นมากกว่าเดิม จนทำให้เกิดเป็นภาวะโลกร้อน พอทำให้เกิดเป็นภาวะโลกร้อน มันก็จะส่งผลให้สิ่งมีชีวิต อย่างเช่น ตัวเรา มนุษย์ คน หรือสัตว์ ต่างๆนะคะ และสิ่งแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ เป็นแม่น้ำลำธารอะไรก็ มีผลกระทบหมดนะคะ มีประโยชน์ แต่ถ้าเรา พอมีประโยชน์แล้วเราทำ ประโยชน์นี้ สูญหายไป มันก็ส่งผลกระทบกลับมาหาเรา นะคะ เพราะว่า แก๊สเรือนกระจกมันขึ้นอยู่กับ กิจกรรมในแต่ละวันของมนุษย์ที่สร้างขึ้น นะคะ อันนี้ก็คือปาประโยชน์ของภาวะเรือนกระจกเนาะ ในหัวข้อที่สองก็คือ เหตุการณ์บนโลก ที่ทำให้ทราบว่า เกิดภาวะโลกร้อน นะคะ ภาวะโลกร้อนมันก็จะมีเหตุการณ์บ่งบอกว่าเนี่ยถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มันจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครูก็ยกตัวอย่างมาหนึ่งเหตุการณ์ นะคะหนึ่งเหตุการณ์ก็คือน้ำแข็งขั้วโลกหลอมเหลวอันนี้ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยแน่นอน เพราะว่าประเทศไทยไม่ได้มีหิมะเนาะ ครูก็ยกตัวอย่างมาหนึ่งเหตุการณ์แล้วกัน ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแสดงว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ ก็คือเหตุการณ์น้ำแข็งขั้วโลกหลอมเหลวนะคะ เหตุการณ์น้ำแข็งขั้วโลกหลอมเหลวก็คือระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น บางพื้นที่ก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น อุณหภูมิที่สูงขึ้นก็คืออากาศร้อนขึ้น นะคะ พออากาศมันร้อนฝนไม่ตกทำให้เกิดความแห้งแล้ง นะคะ ในฤดูนั้นอาจจะฝนไม่ตก ก็จะแห้งแล้งยาว ยาวนานกว่าปกติ นะคะ และเกิดโรคระบาดบางอย่าง นะคะ โรคระบาดที่มันหยุดระบาดไปแล้ว ตั้งแต่อดีต แล้วมันย้อนกลับมาใหม่ อย่างเช่นไข้เลือดออก มาลาเรีย และวัณโรค เนี่ยโรคระบาดพวกนี้ก็คือเป็นโรคระบาดที่เคยหยุดการระบาดไปแล้ว แล้วพอมันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไป โลกเปลี่ยนแปลงไป โรคพวกนี้ก็เลยกลับมาระบาดใหม่ นะคะ อย่างเช่นทุกวันนี้โรคที่มันระบาดร้ายแรงที่สุดก็คือโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าโคโรนา สิบเก้า นะคะ ตอนนี้กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลก นะคะ ดังนั้นก็ให้นักเรียน จะไปไหนก็ให้ระมัดระวังมี หน้ากากอนามัยสวมใส่ตลอดเวลา มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะคะ เว้นระยะห่าง นะคะ โอเคเนาะ ต่อมาหัวข้อที่สามก็คือ การลดลงของป่าไม้ มีผลต่อภาวะเรือนกระจกหรือไม่ การลดลงของป่าไม้ทำให้แก๊สเรือนกระจกบางอย่าง ในบรรยากาศเนี่ยสูงขึ้น อย่างเช่น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นะคะ เนื่องจากป่าไม้เป็นแหล่งดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นะคะ ถ้าป่าไม้มีจำนวนที่ลดลง แหล่งดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะลดลงเช่นกัน อันนี้ก็สำคัญนะคะ การลดลงของป่าไม้ ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก แล้วก็ยังทำให้เกิดอะไรขึ้น ภัยธรรมชาติก็คือน้ำท่วม นะคะ น้ำท่วมเนี่ยสำคัญเลยเพราะว่าต้นไม้เป็นแหล่งดูดซับน้ำ ถ้าไม่มีต้นไม้นะคะ ฝนตกมาแรงๆ ไม่มีอะไรดูดซับน้ำ มันก็เกิดการน้ำป่าไหลหลาก น้ำทะลัก น้ำท่วม บ้านเรือนเสียหายนะคะ ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ในชั่วโมงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เพราะว่ามันเป็นชั่วโมงคลิปที่ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ อธิบายสั้นๆนะคะ การบ้านนะคะ การบ้านให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสาม มีทั้งหมด สาม ข้อ คนไหนที่ดูคลิปฟังคลิปครูตั้งแต่แรกจนจบ นักเรียนก็จะสามารถตอบคำถามได้นะคะ เพราะว่าในคลิปนี้ครูก็มีคำตอบมีแนวทางวิธีการตอบนะคะ มีคำตอบให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ครูไม่ได้เฉลยให้นะ หรือนักเรียนบางคนอยากจะหาเพิ่มเติม ก็สามารถดูใน YouTube ดูใน Google ได้นะคะ นักเรียนบางคนไม่ทำงาน ครูก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุไหน ทั้งๆที่ครูก็ไม่ได้ให้งานเยอะ แล้วก็งานก็ง่ายมาก แต่นักเรียนก็ยังไม่ทำ คนที่ยังไม่ติดต่อมาแก้ศูนย์ กับคุณครูก็ให้รีบติดต่อมาซะ เพราะว่านักเรียนเทอมสองนักเรียนชั้นป หก จะต้องมาขอใบรับรอง หรือว่าผลการเรียน ห้า เทอม ดังนั้นป หก เทอมหนึ่งก็อยู่ใน ห้า เทอมที่นักเรียนจะต้องขอไปสมัครเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนมีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจก็ทักหาคุณครูได้ตลอดเวลานะคะ นักเรียนทักได้ตลอดเวลา แต่นักเรียนก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยเนาะว่าจะต้องทักหาคุณครูตอนไหน ไม่ใช่ว่าตีหนึ่งตีสองอันนี้ก็คือครูก็ไม่สะดวกที่จะมาตอบคำถามนักเรียนได้เนาะ ถ้าในชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ อย่าลืมทำการบ้านหน้าที่ สี่สิบสาม แล้วก็ส่งในกลุ่มส่งงานเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ